การทำการตลาดเนี่ยมันมาเร็วไปเร็ว
พอไปดูต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่จีน ยุโรปหรืออเมริกาเองเนี่ยเขาใช้ influencer marketing คนละแบบกับไทยเลย
ต้องทำการตลาดยังไง ในยุคที่ใครๆก็ใช้ Influencer Marketing แล้ว
Kollective เองนะครับเราอยากจะเป็นผู้ช่วยด้านเทคโนโลยีทางการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ที่คุ้มค่าที่สุด จริงๆ แนวโน้มในการทำ influencer marketing เนี่ยมันมีมาเรื่อยๆ แล้วอัตราการเติบโตเนี่ยนะครับก็ 2-3 เท่าต่อปีมา 3-4 ปีติดแล้วนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการใช้ influencer marketing ทวีคูณเลย
การที่เกิดโควิด มันทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยน กลายเป็นแบบเฮ้ยทุกคนนะเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์กันมากขึ้นนะแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็เริ่มปรับตัวเข้าสู่โลกออนไลน์กันมากขึ้นทำให้การแข่งขันด้าน digital marketing ในไทยค่อนข้างดุเดือดอินฟลูเอนเซอร์เองก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่ถูกช่วงชิง traffic กันในตรงนั้นเหมือนกันนะแบรนด์ที่เคยทำอินฟลูเอนเซอร์ได้ดีมาก่อนก็เริ่ม performance ไม่ดีเหมือนเคยแล้วหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่า influencer marketing อ่ะ มันยัง work อยู่ไหม
Influencer Marketing บางครั้งนะทำไปแล้วไม่ work เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่า Insight ของกลุ่มเป้าหมายคืออะไร ไม่เข้าใจว่าคอนเทนต์ช่วงนั้นควรจะทำอะไร หรือแม้กระทั่งไม่เข้าใจว่าแคมเปญแต่ละแคมเปญเนี่ยจะเกิดผลลัพธ์ยังไงบ้าง พอไปดูต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่จีน ยุโรปหรืออเมริกาเองเนี่ยเขาใช้ Influencer Marketing คนละแบบกับไทยเลย มีประสบการณ์หรือว่าประสบความสำเร็จมากกว่าไทยค่อนข้างเยอะนะครับ Influencer Marketing ของจีนเนี่ยถือว่าไปไกลมากนะครับ
ในประเทศจีนเนี่ย live commerce เขาค่อนข้างบูมมากเลยนะในแต่ละวันในแต่ละเดือนเขาสามารถสร้างรายได้กันเป็นล้านๆเลยส่วนในฝั่งยุโรปเนี่ยเขาสามารถเอา digital marketing โดยภาพรวมเข้ามาใช้กับ influencer marketing ได้อย่างคุ้มค่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยการทำ influencer marketing มันไม่ใช่แค่การจับคู่หรือว่าเป็นตัวกลางอินฟลูเอนเซอร์กับแบรนด์ละ
การทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ด้วยตัวมันเองเนี่ยนะครับยัง work อยู่ แต่เราจำเป็นที่ต้องนำสิ่งอื่นเข้ามาเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของมันให้มากขึ้น Kollective จึงอยากที่จะท้าทายนะครับแล้วก็ปฏิวัติการทำการตลาดแบบเดิมๆ เราใช้เทคโนโลยีแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำแคมเปญผ่านอินฟลูเอนเซอร์ ตั้งแต่กระบวนการวางแผนแคมเปญ การเลือกอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็การติดตามผลลัพธ์จนถึงยอดขายอย่างเป็นระบบ แบบแรกที่เราสามารถถอดความสำเร็จจากต่างประเทศมาได้นะครับคือการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ที่จะต้องใช้ข้อมูลมาเป็นตัวนำ
เราเลยต้องย้อนกลับไปดูข้อมูลเชิงลึกที่มันมากขึ้นกว่าเดิม interest ของเขา character ของเขา engagement หรือสิ่งต่างๆ ให้เราเห็นภาพได้มากขึ้นว่า influencer เหล่านี้คือสิ่งที่คุณควรจะเลือกใช้สำหรับการทำแคมเปญดีนะ
ต่อมานั่นก็คือเรื่องของการเอา Data Infrastructure ที่เราสร้างเนี่ยนำไปทำนายผลลัพธ์ที่น่าจะเกิดขึ้น ซึ่งยิ่งถ้าเรามีข้อมูลเยอะเราก็ทำนายได้แม่นยำมากขึ้น ถ้าเรายิ่งทำนายได้แม่นยำเนี่ยเราก็ยิ่งมั่นใจได้มากขึ้นว่าการลงทุนแต่ละครั้งของเราเนี่ยจะทำให้เราบรรลุ objective
นอกจากที่เราจะทำคอนเทนต์ที่มัน base by ข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับคอนเทนต์เนี่ยจำเป็นที่ต้องมีความครีเอทีฟมากขึ้น
เราจะเห็นว่าช่องทางในการทำการตลาดเนี่ยมีหลาย channel ให้นักการตลาดหรือแบรนด์เนี่ยเลือกใช้ แล้วเราจะทำยังไงดีให้ channel หรือช่องทางที่เราเลือกใช้เนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพ
เราจะสามารถทำ influencer marketing ให้มันเป็นเกมได้ไหมหรือเป็น challenge ได้ไหมในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย หรือเราจะทำคอนเทนต์ยังไงให้มันดูเป็น real user มากขึ้นเพื่อที่จะสื่อสารถึงความจริงใจของ influencer
เราต้องมา track ให้ได้แล้วว่าผลลัพธ์ตั้งแต่การเกิด awareness ไปถึงยอดขายเนี่ย influencer แต่ละคนทำผลลัพธ์ได้แบบไหน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซลล์ตัว sign up ตัวดาวน์โหลดหรือว่าตัว click through rate สิ่งเหล่านี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญในการที่เราจะมารู้ว่าอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งอะสามารถทำ performance ให้เราได้ดีแค่ไหนในยุคต่อไปมันคือยุคของการ real time การ personalize ยิ่งเราแบบ tracking ได้ real time เท่าไหร่เรายิ่งปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของเราให้ตอบโจทย์ personalize สำหรับกลุ่มเป้าหมายของเราที่เราอยากจะจับได้มากขึ้น
เราใช้ Influencer Marketing by performance มากขึ้นนะครับ เราจะไปวัดผลการทำแคมเปญของ Influencer โดยแท้จริงเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยทำให้เกิด engagement ทำให้เกิด conversion เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จ่ายค่าจ้างให้กับ Influencer เนี่ยให้เท่ากับผลลัพธ์ที่เขาทำได้จริงนะครับ
วันนี้เราไม่ได้มี influencer อย่างเดียวละ เราพยายามหา marketing tools ต่างๆ เข้ามา integrate กับการใช้ influencer marketing ให้มากขึ้นกว่าเดิม
อยากให้มองว่า influencer marketing มันคือช่องทาง digital marketing ช่องทางหนึ่งอะที่มันควรจะไปด้วยกันกับไม่ว่าจะเป็น Facebook Ads CPAS Google Ads SEO GDA มันควรที่จะมีส่วนเสริมกันอยู่ในภาพเดียวกันอะ
ในอนาคตเองแบรนด์จะไม่ทำ influencer marketing เดี่ยวๆ แล้วแบรนด์จะเริ่มเห็นว่า influencer marketing alone เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Kollective เองก็อยากที่จะจับเทรนด์ตรงนั้นนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นคนที่ provide service หรือ solution นะครับให้กับคนใน ecosystem เพื่อทำให้การตลาดผ่าน influencer เนี่ยเกิดความคุ้มค่ามากที่สุดสำหรับแบรนด์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับเรามี Kollective Match
เรามีอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในเครือข่ายของเรา แล้วก็สามารถที่จะทำให้แบรนด์หรือนักการตลาดต่างๆเนี่ยเข้ามาจิ้มเลือกอินฟลูเอนเซอร์ได้ตามความต้องการ
คอนเซปต์ข้อแรกคือเราอะเข้าไปช่วยในการที่ทำให้คุณเลือกอินฟลูเอนเซอร์ได้อย่างตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น ด้วยการที่เรามีชุดข้อมูลที่เราสร้างขึ้น เพื่อให้มั่นใจได้ว่าอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนที่คุณจะได้เลือกเหมาะที่สุดสำหรับแบรนด์ของคุณข้อที่ 2 เลย Kollective Match เนี่ยจะเข้ามา support ในการที่ทำให้คุณบริหารจัดการงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย predictive marketing อ่ะคุณจะรู้ก่อนว่า performance ที่มีแนวโน้มจะออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะและข้อสุดท้ายเลยก็คือเราวัดผลให้อย่างเป็นระบบอ่ะ
ส่วนสำหรับแบรนด์ที่มีการใช้ influencer marketing ค่อนข้างเยอะแล้ว อยากจะเพิ่มยอดขายหรือว่าเพิ่มการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าอย่างเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมี Kollective Solution นะครับที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับแบรนด์ในการที่จะทำการตลาด เรามีทีมงานที่จะเข้ามาหาเครื่องมือที่ดีที่สุดเลือก influencer ที่ดีที่สุดผ่านเทคโนโลยีหรือทำแคมเปญผ่านข้อมูลเบื้องหลังที่ดีที่สุด และทำให้การทำการตลาดเนี่ยแปลกใหม่เข้าถึงเป้าหมายแล้วก็แม่นยำมากขึ้น ปีนี้ของแบรนด์ต่างๆนะครับจะเป็นปีที่ challenge แน่นอนในการทำการตลาด เราเองเจอ gap ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นเพียงแค่ influencer matching platform ในการตอบโจทย์แค่ว่า influencer คนไหนเหมาะกับแบรนด์นะครับแต่ Kollective เองเราอยากที่จะสร้าง ecosystem ที่จะ create impact แล้วก็ value นะครับให้กับคนในสังคมมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อผู้ขายนะครับหรือว่าตัว influencer เองนะครับ
Kollective นะครับจะเป็นตัวช่วยทางการตลาดในการทำการตลาดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และทำให้ทุกคนที่เข้ามาใช้บริการกับเราครับได้ผลลัพธ์ที่พึงพอใจและก็คุ้มค่าที่สุดออกไป ตามสิ่งที่เราต้องการจะทำให้กับลูกค้าของเราทุกคนครับ